ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธนูและลัคนาธนูนะคะ ในช่วงวันที่ 5-15 สิงหาคมนี้ค่ะ ชาวราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 21 ธันวาคมนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology นะคะ หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองค่ะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ Main Energy ของชาวราศีธนูและลัคนาธนูนะคะ ใน episode นี้คือไพ่ Queen ถือดาบ ตามมาด้วย 3 ไม้เท้านะคะ The World ค่ะ 6 ดาบนะคะ และเป็นไพ่3 ดาบ คาดว่าสถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมาตัวคุณเองน่าจะพบเจอกับเรื่องที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวดมามากพอแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณอยากที่จะลุกขึ้นมาเรียกร้องบางอย่างให้กับตัวเองอีกครั้งนะคะ อยากที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างให้กับตัวเองนะคะ อยากที่จะทำบางสิ่งบางอย่างที่ดีให้กับตัวเอง คือรักตัวเองมากขึ้นนั่นแหละนะคะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันว่าใน episode นี้นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ตัวคุณเองนะคะจะเป็นยังไงอีก คุณอาจจะไปเป็น คนในความลับของใครสักคนนะคะ อาจจะไปดีลกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว หรือถ้าเขาคนนั้นโสด นั่นแสดงว่าคนคนนั้นก็ไม่ได้พร้อมที่จะรัก หรือว่าจะรับผิดชอบใครอย่างจริงจังนะคะ มันก็เลยเป็นที่มาของการที่แบบว่าความสัมพันธ์นี้มันดูไม่ชัดเจนสักทีนะคะ มันมีความคลุมเครือ มีความไม่ชัดเจนอยู่นะคะ แล้วไม่ว่าจะคุยกี่ครั้งก็ เหมือนกับว่าไม่ได้รับคำตอบนะคะ แล้วความสัมพันธ์ก็เป็นอย่างนี้มาเสมอ ซึ่งตัวคุณเองก็รู้สึกเสียใจค่ะกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น แต่ไปๆมาๆเนี่ย คุณกลับมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้หรือว่าสิ่งนี้เป็น toxic ให้กับชีวิตคุณแล้วนะคะ มันเริ่มมีความรู้สึกว่าคบไปก็ไม่น่าจะมีอะไรดีขึ้น หรือคบไปสานความสัมพันธ์ไปก็ไม่น่าจะมีอะไรที่มันมั่นคงมากขึ้น จึงมีความคิดที่ว่าคุณอยากจะออกจากจุดๆนี้นะคะ และยังไงอีกคะใน episode นี้นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูตัวคุณเองนะคะ จะเป็นยังไงอีก เอาล่ะในวันนี้คุณโตขึ้นแล้วนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะหลุดพ้นออกจากความสัมพันธ์หรือว่าพันธนาการนี้สักทีนะคะ ไม่อยากที่จะเข้าไปเป็น ตัวเลือกของใครนะคะ อยากที่จะมีความรักหรือความสัมพันธ์ในแบบที่จริงจังและในแบบที่มั่นคง คุณอยากที่จะมีครอบครัวหรือว่าอยากจะมีใครสักคนที่รักกันจริงๆแล้ว ไม่อยากที่จะมีความสัมพันธ์แบบเล่นๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใน episode นี้คุณนะคะค่อนข้างชัดเจนว่าตัวคุณเองจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองจะเลือกอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสและจริงจังนะคะ อยากที่จะมีอนาคตร่วมกับใครสักคนในแบบที่เป็นครอบครัวนะคะ ไม่ได้อยากมีความสัมพันธ์แบบชั่วครั้งชั่วคราวหรือว่าเป็นอะไรที่คลุมเครือนะคะ คุณไม่อยากได้อะไรแบบนั้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ของเขากันบ้างนะคะ ว่าใน episode นี้เขาคนนั้นของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง Main Energy ของเขาเป็นไพ่5ดาบค่ะ ตามมาด้วยไพ่4ถ้วยนะคะ 1ถ้วยค่ะ Hierophant และเป็นไพ่ The Moon ตัวเขาเองมีความสับสนในตัวเองค่อนข้างสูงนะ ว่าจะยังไงจะเลือกใครดีนะคะ มีความสับสนค่อนข้างสูงเลย เดี๋ยวดูไพ่เพิ่มก่อนว่า 5 ดาบในที่นี้คืออะไรนะ เขาไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองต้องการอะไรกันแน่ เขาต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังคบกันไปสานความสัมพันธ์แบบครอบครัวหรือเขาต้องการความสัมพันธ์แค่ชั่วครั้งชั่วคราว เขาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเขาเองต้องการอะไร เขามีความรู้สึกดีๆกับทั้งสองคน คืออาจจะเป็นทั้งคุณเองและคนอีกคนหนึ่งที่เขาดีลอยู่ด้วย เขามีความรู้สึกว่ารู้สึกดีกับทั้งคู่นะคะ เลยยากที่จะให้เลือกนะว่า จะต้องตัดสินใจเลือกใครอะไรแบบไหน ทีนี้ดูไพ่เพิ่มเติมหน่อยค่ะว่าใน episode นี้เขาคนนั้นนะคะ ของชาวราศีธนูและคณะธนูนะคะจะเป็นยังไงอีก เขายังคงรักอิสระอยู่ มันเลยทำให้ เขายังไม่พร้อมจริงๆในการที่จะรับผิดชอบใครสักคน แต่เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะ เป็นเพราะว่าตัวคุณเองอาจจะสร้างความสุขหรือว่าเติมเต็มบางอย่างให้กับเขาได้ ซึ่งตรงนั้นน่ะเขารู้สึกดีมากๆเลย แต่ว่าเขารู้แหละว่าเขาไม่พร้อมค่ะ คนคนนี้ไม่พร้อมในการที่จะรับผิดชอบอะไรใคร อยากที่จะคบไปวันๆนะคะ คบไปสานความสัมพันธ์ไป แต่ว่าไม่พร้อมในเรื่องของการที่จะรับผิดชอบอะไรใครจริงจัง เพราะฉะนั้นเขาก็จะออกแนวประมาณว่าเขากลัวความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนมากเกินไป เขากลัวที่เขาจะต้องรับผิดชอบอะไรแบบจริงจัง เขากลัวอะไรแบบนั้น เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมนะคะ ใน episode นี้เขาคนนั้นของคุณนะคะจะเป็นยังไงอีก และเขาเองก็เป็นคนขี้เบื่อด้วย มันก็เลยทำให้บางครั้งบางทีเขาอาจจะแบบมีความคิดแปลกๆว่าในเมื่อขี้เบื่อก็อยากที่จะแบบกับคนนั้นทีคุยกับคนนั้นทีคุยกับคนนี้ทีไปเรื่อยๆอยากที่จะสวิตช์ไปฝั่งนั้นฝั่งนี้บ้างนะคะ ทีนี้ใน episode นี้ดูเหมือนกับว่าเขาคนนี้ท้ายที่สุดถ้าสมมติว่าคุณเองตัดสินใจเลือกที่จะจบเขาคงทำอะไรไม่ได้นะคะอาจจะมีการกลับมาง้อกลับมาพูดคุยนะคะบ้างทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะเพื่อที่ว่าจะเนียนๆเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งแต่เมื่อเขาเห็นความเย็นชาของคุณเนี่ย มากๆเขาก็จะถอยไปเองนะคะตัวเขาเองรู้สึกไม่สบายใจหรอกกับการที่ตัวคุณเองเป็นแบบนี้แต่ เขาเองก็รู้ดีในใจนะคะว่าเขาไม่สามารถที่จะให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้ถ้าสมมุติว่าชาวราศีธนูคุณแสดงเจตนาของคุณออกมาอย่างตรงไปตรงมาและชัดเจนมากจริงๆว่าคุณไม่ต้องการเขาอีกต่อไปถ้าสมมุติว่าคบกันไปแล้วและยังเป็นเหมือนเดิม คิดว่าความเย็นชาของคุณความชัดเจนของคุณจะทำให้คนคนนี้ค่อยๆถอยห่างออกไปเองนะคะ เอาล่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันนะคะว่าใน episode นี้ความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูและลัคนาธนูนะคะจะเป็นยังไงกันบ้าง7เหรียญ5เหรียญ6ไม้เท้านะคะ Emperor ค่ะอัศวินถือถ้วย2ไม้เท้าและเป็นไพ่ The Fool หลังจากที่ทนทุกข์ทรมานมานานกับความไม่ชัดเจนหรือว่าความคิดอะไรหลายๆอย่างที่มันทำให้ตัวคุณเองไม่สบายใจนะคะใน episode นี้ค่ะชาวราศีธนูและลัคนาธนูนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจปลดปล่อยตัวเองออกมาจากสิ่งเหล่านั้นเป็นเพราะว่า1คุณเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้นและคุณโตขึ้นค่ะคุณโตขึ้นก็คือคุณไม่มองความสัมพันธ์นี้และตัดสินใจอะไรในความสัมพันธ์นี้เพียงแค่ความรู้สึกว่ารักหรือไม่รักแต่ว่าคุณดันมองในเรื่องของอนาคตเข้ามาร่วมด้วยว่าจริงๆแล้วมันเป็นไปได้หรือไม่นะคะก็คือโตขึ้นนั่นแหละนะคะคิดได้มากขึ้น และอย่างที่2คือคุณเองก็ต้องการที่จะเป็นอิสระนะคะใน episode นี้คุณมีความรู้สึกว่าการเป็นอิสระจากคนคนนี้น่าจะยังดีกว่าจะอยู่ตรงนี้ต่อไปแต่ว่าหนทางที่เราจะเดินมันดันมืดมนมันไม่มีอะไรและคุณก็รู้ว่าการที่ยังอยู่ตรงนี้มันเป็นการที่เหมือนกับแบบว่าทรมานตัวเองไปวันๆน่ะนะมันคงไม่มีอะไรดีขึ้นไปมากกว่านี้เพราะว่าดูเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณดำเนินหรือว่าคุณได้ลงทุนไปเนี่ยมันไม่ได้อะไรกลับมาเลยคุณรู้สึกว่าคุณทำดีที่สุดแล้วค่ะในความสัมพันธ์นี้นะคะไม่มีอะไรที่คุณจะรู้สึกเสียใจเลยถ้าสมมุติว่าคุณเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้เพราะว่าเรื่องดีๆคุณได้ทำให้ไปหมดแล้วนะคะ เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดู Angel Answer กันบ้างนะคะว่า episode นี้ Angel Answer มีอะไรอยากที่จะบอกกับชาวราศีธนูและลัคนาธนูนะคะ ใบแรกนะคะ Peaceful Resolution นะคะ ใบที่ 2 คือ Be Assertive Peaceful Resolution ในที่นี้หมายถึงใน episode นี้ค่ะ ตัวคุณเองจะได้มีการเลือกหนทางที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขมากที่สุด หรือสงบจิตสงบใจมากที่สุดนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเลือกอะไรแบบนั้นก็อย่างที่ 2 Be Assertive ในที่นี้คือคุณมุ่งมั่นและตั้งใจไปในทางนั้นมากๆ คุณค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะเด็ดเดี่ยวเหรอ ไม่รู้ว่าก็คือมีความตั้งใจว่าจะเดินทางนี้ จะเลือกตัวเอง จะเลือกที่จะให้อิสระกับตัวเอง เลือกที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข คุณเด็ดเดี่ยวไปในทางนั้นนะคะเอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคนโสดกันบ้างนะคะ ว่าใน episode นี้เนี่ยของคุณคนโสดนะคะเป็นยังไงบ้างเนาะ ใบแรกนะคะเป็นไพ่ The World ค่ะ Magician นะคะ 4ถ้วย Queen ถือดาบค่ะ 1เหรียญ6ถ้วยนะคะ Chariot และเป็นไพ่5ไม้เท้า สำหรับของธนูที่เป็นคนโสดนะคะ ใน episode นี้มีเกณฑ์ว่าจะมีคนเข้ามาชอบคุณนะ มีคนเข้ามาคุยกับคุณอยากได้คุณนะคะ เขาชอบคุณนะคะ แต่ว่า ชาวราศีธนูตัวคุณเองดูไม่อิน <laughs> ดูไม่อิน ดูไม่ได้อยากคุยอะไรกับเขามากเท่าไหร่นะคะ ดูออกแนวเบื่อๆด้วยซ้ำเหมือนกับว่าคุณไม่ชอบอะกับการที่ว่ามีใครสักคนเข้ามาแล้วแบบมาพูดมาบอกเลยว่าชอบคุณรักคุณขนาดไหน แต่คุณอยากที่จะเป็นฝ่ายตามมากกว่า คุณไม่ชอบให้ใครมาตามคุณนะคะ คุณชอบตามคนคนนั้น ทีนี้พอคนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ย พอแบบชอบคุณมากๆอะไรกับคุณมากๆ คุณเลยมีความรู้สึกเบื่อ เพราะว่ามันดูเป็นอะไรที่ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่น่าค้นหานะ ประมาณนั้น อารมณ์นั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะเบื่อไม่ถูกใจ ทีนี้ในใจของคุณลึกๆ คุณยังคงติดอยู่กับอดีตบ้างนะคะ ในบางคนยังคงมีความรู้สึกอินกับอดีตนะคะ คิดถึงคนเก่าๆ อะไรคนเก่าๆ ทั้งๆที่ในปัจจุบันนี้คุณทั้งคู่ก็ ต่างแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วดูจากสถานการณ์ในช่วงนี้ก็ดูจะยากที่จะกลับมา แต่ว่าลึกๆในใจยังคิดถึงอยู่นะคะ คำแนะนำจาก Angel Answer นะคะ ใน episode นี้เขาบอกว่า Recovery นะคะ ก็คือเป็นในช่วงของการที่คุณ heal ตัวเองนะคะ ทบทวนสิ่งต่างๆของตัวเองนะคะ เรื่องนี้เนี่ยการให้เวลากับตัวเองและทบทวนตัวเอง น่าจะทำให้ตัวคุณเองได้คำตอบอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะสามารถทำให้คุณตัดสินใจในการที่จะดำเนินความรักความสัมพันธ์ต่อไป หรือว่าจะหยุดหรือว่าจะทำอะไรนะคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงของการที่คุณ พยายามที่จะทบทวนสิ่งต่างๆที่ผ่านมาอยู่นะคะก็เลยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ค่อยอินกับการที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่กับใครก็ได้นะคะเอาล่ะค่ะสำหรับของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะในช่วงนี้ก็ ใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะการกดไลค์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักรายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆอยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรักษาสุขภาพกันค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ